SLN Facts for Football นี่ขอเสนอกรานิต ชาก้า แนวคิดเปลี่ยนวิธีที่เพื่อนส่งต่อเพื่อน ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ทีมจ่าฝูงอย่าง Bayer Leverkusen ก็มีผู้เล่นของดีมากมาย ทั้งที่อยู่ก่อนหน้านี้และเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ซึ่งหนึ่งในคนที่ย้ายเข้ามาและมี Impact ในแดนกลางที่เห็นได้ชัด นั่นก็คือกรานิต ชาก้า โดยจุดที่น่าสนใจของนักเตะรายนี้มาจากที่เมื่อครั้งอดีต เขาเป็นกองกลางที่ฝีเท้าดี แต่มีความดุดัน ขาดการยับยั้งชั่งใจ จนเขาเกือบที่จะหมดอนาคต แต่ด้วยการปรับวิธีคิดของสองกุนซือจากสองสโมสร ที่ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนรักรู้จักมักจีกันทำให้นี่เหมือนเป็นการส่งต่อของดีที่เพื่อนมอบให้เพื่อน ตัวของกรานิต ชาก้าเป็นเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนของ FC บาเซลสโมสรยักษ์ใหญ่ในบ้านเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยเขาพยายามพัฒนาฝีเท้าจนได้กลายเป็นแกนหลัก ก่อนที่ชากาจะย้ายมาหาประสบการณ์ต่างแดนกับการลงเล่นให้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในปี 2012 ซึ่งช่วงเวลาที่เขาลงเล่นเป็นกลางรับของทัพสิงห์หนุ่ม นักเตะก็ได้โอกาสคุมเกมแดนกลางอย่างต่อเนื่อง ฝากฝังตัวเลขผลงานไว้ที่ 8 ประตู 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 138 นัด แม้เขาอาจจะช่วยเรื่องประตูไม่ได้มากมาย แต่สิ่งที่ได้มาทดแทนคือเรื่องของการผ่านบอลแถมมีความดุดันและการเข้าปะทะที่ถึงลูกถึงคน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่4ฤดูกาลกับสิงห์หนุ่ม ชากาจะมีใบเหลืองมากถึง 39 ใบ อีกทั้งยังโดนไล่ออกไปอีก 9 ครั้ง จากการโดนใบเหลืองที่ 2 ในระหว่างเกม แต่ด้วยผลงานการเล่นที่ดูน่าสนใจก็ทำให้กรานิต ชาก้ามีหลายสโมสรจากเวทียุโรปที่เข้ามาชายตามอง ก่อนจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ไปดึงตัวเข้ามาในราคาเกือบ 40 ล้านปอนด์ปีแรกที่เขาย้ายมากรานิต ชาก้าก็ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักในทันที จัดการทำไป 4 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 46 นัด ซึ่งการย้ายมาค้าแข่งกับทีมใหญ่ นักเตะยังคงคอนเซปต์เดิมคือโฉงฉางไม่ว่าแต่บอลห้ามถึงหน้าประตู ส่งผลให้ปีนั้นชาก้ารับใบเหลืองไปมากถึง 12 ใบ แถมมีแดงโดยตรงไปอีก 2 ครั้ง เข้าสู่ปีถัดมาตัวของกรานิต ชาก้ายังคงลงเล่นเป็นกลางรับเหมือนเช่นเคย คอยยืนเป็นคู่กลางร่วมกับมิดฟิลด์มากหน้าหลายตาที่สลับสับเปลี่ยนกันลงเล่น ซึ่งปีที่ 2 และ 3 ของชากากับอาร์เซนอลนักเตะมีส่วนกับประตูอยู่ที่ 20 ลูก แต่ทว่าใบเหลืองกลับมีมากถึง 25 ใบ แถมในระหว่างนั้นบรรดาแฟนบอลเดอะกูนเนอร์สก็เริ่มจะไม่ชอบผลงานของชากาที่เข้าช้าหลายจังหวะ และมีส่วนทำให้ทีมเสียเปรียบแดนกลางหลายต่อหลายครั้ง และความเดือดดาลของแฟนบอลมันก็ยิ่งหนักหนาสาหัสมากขึ้น เมื่อในซีซั่น 2019-20 สโมสรอาร์เซนอลได้ให้กรานิต ชาการับหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันคนใหม่ในปีนั้น ซึ่งอย่างที่แฟนปืนจะทราบดีว่าช่วงนั้นปลอกแขนกัปตันค่อนข้างมีอาถรรพ์ลางไม่ดีมาหลายครั้ง เช่นเดียวกับเคสของชากา เพราะก่อนหน้านี้นักเตะก็โดนแฟนบอลวิจารณ์มาโดยตลอด แต่ก็ยังได้โอกาสให้เป็นกัปตันทีม ขณะที่เขาก็ทราบถึงเรื่องนี้อยู่แล้ว จนเมื่อนานวันเข้าอารมณ์ขุ่นเคืองที่กดเอาไว้ก็ได้ปะทุออกมา ในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลส ณ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ปืนใหญ่เพิ่งโดนตีเสมอ 2-2 โดยโค้ชอย่างอุไนเอเมรีก็ได้ถอดกรานิต ชาก้าออกไปในช่วงประมาณนาทีที่ 60 เปลี่ยนอาบูกาโยซากาลงไปแทนที่ ระหว่างที่เขากำลังเดินออกจากสนาม ก็ได้มีกลุ่มแฟนบอลของอาร์เซนอลจัดการโห่ไล่ทางกรานิต ชาก้าที่ผลงานไม่เข้าตา ส่วนนักเตะก็ได้มีการตอบโต้โดยการแสดงท่าทางกระตุ้นเสียงโห่ก่อนเอามือป้องหู และเดินถอดเสื้อออกจากสนามไป ถือเป็นพฤติกรรมที่ทำให้แฟนบอลของทีมยิ่งผิดหวังไปกันใหญ่ เพราะในขณะที่เขากำลังเป็นกัปตันทีม แต่กลับแสดงท่าทางที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ ซึ่งไม่ใช่วิถีที่กัปตันทีมพึงกระทำต่อแฟนบอล หลังผ่านพ้นเหตุการณ์อันลือลั่น ตัวของกรานิต ชาก้าก็ถูกลงโทษทางวินัย โดยการตัดชื่อนักเตะไม่ให้ลงเล่นถึง 5 เกม ก่อนที่เขาจะสำนึกผิดและได้กลับมาช่วยทีมอีกครั้ง ประจวบเหมาะกับการที่ปีนั้นฝั่งของอาร์เซนอลก็มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากอุไนเอเมรีมาเป็นอดีตนักเตะของสโมสรอย่างมิเกลอาร์เตตา ซึ่งการเข้ามาของอาร์เตตาทำให้ชากาเริ่มมองเห็นถึงลู่ทางในการกู้ศรัทธาจากแฟนบอลอีกครั้ง ครึ่งฤดูกาลที่อาร์เตตาเข้ามาคุมทีม ตัวของกรานิต ชาก้าก็ได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวหลักเหมือนเดิม จะเปลี่ยนแปลงก็เพียงแค่ตำแหน่งกัปตันทีมที่เขาถูกถอดออกไปให้คนอื่นรับหน้าที่แทน เป็นการลดภาระความกดดัน ไม่ให้นักเตะต้องแบกรับพลังด้านลบมากเกินไป จนส่งผลต่อฟอร์มการเล่นและอาจกระทบถึงภาพรวมภายในทีม ต่อมาช่วงปี 2020 ถึง 2022 เป็นเวลากว่า 2 ฤดูกาลเต็มที่มิเกลอาร์เตตายังคงให้กรานิต ชาก้าลงเล่นเป็นตัวหลัก อาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามากระทบอยู่บ้าง แต่เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม อาร์เตตาจะให้นักเตะได้ลงไปพิสูจน์ฝีเท้า พร้อมกับโชว์ผลงานออกมาให้เต็มที่ ควบคู่ไปกับการใช้เวลาในการเป็นเครื่องมือเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างกรานิต ชาก้ากับบรรดาแฟนบอลเดอะกูนเนอร์ส จนมาเข้าสู่ฤดูกาลที่ผ่านมาฝั่งของมิเกลอาร์เตตาก็เริ่มพบเจอส่วนผสมและบทบาทที่ลงตัวทำให้นักเตะหลายคนมีผลงานที่โดดเด่นอย่างน่าสนใจ ไม่เว้นแม้แต่กรานิต ชาก้าที่พอเขาได้ขยับจากการเป็นกลางรับขึ้นมาเป็นกองกลางตัวเชื่อมเกม โดยที่มีโทมัสปาเต้และจอร์จินโยคอยซ้อนอยู่ด้านหลัง ส่งผลให้นักเตะมีตัวเลขภาพรวมที่น่าประทับใจ โดยการทำไป 9 ประตู 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 47 นัดด้วยผลงานที่ดูดีขึ้นทำให้กรานิต ชาก้าถือโอกาสณช่วงเวลานั้นในการฟื้นความสัมพันธ์กับแฟนบอลให้กลับมาแน่นแฟ้นกลมเกลียวมากขึ้น ตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีครึ่ง ตัวของมิเกลอาร์เตตาก็ได้มีการวางแนวคิดและ attitude แบบใหม่ให้กับกรานิต ชาก้าพยายามควบคุมอารมณ์ในแง่ลบ รวมถึงการเล่นเกมรุกและเกมรับที่ต้องทำให้ประณีตมากขึ้น ซึ่งนักเตะก็น้อมรับและนำมาปรับใช้ จนผลลัพธ์เกิดผลิดอกออกผลในฤดูกาลที่ผ่านมากลายเป็นโมเมนต์สั่งลาอันน่าจดจำก่อนที่เขาจะย้ายออกจากสโมสร เข้าสู่ช่วงตลาดซัมเมอร์ 2023 ตัวของกรานิต ชาก้าก็ได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีโค้ชคุณชายอย่างชาบีอลอนโซคุมทีมอยู่ ซึ่งทัพห้างยาก็ได้คว้าตัวเขามาร่วมทีมในราคา 25 ล้านยูโร โดยการได้แข้งรายนี้เข้ามาสู่ทีมเหมือนเป็นการได้ส่งต่ออุปกรณ์ชั้นดีที่เพื่อนเก่าได้ขัดเกลาเอาไว้ให้ เพราะทั้งมิเกลและชาบีเป็นเด็กที่เกิดในแคว้นบาส เติบโตในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน ลงเล่นฟุตบอลเยาวชนอยู่ในสโมสรเดียวกันอย่างอันติกัวโค จากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง จนกระทั่งในปี 2004 ทั้งมิเกลและชาบีเคยได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันช่วงสั้นๆที่เรอัลโซเซดัดก่อนที่ชาบี อลอนโซจะย้ายไปร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลขณะที่มิเกลอาร์เตตาก็เดินทางตามเพื่อนไปที่ย่านเมอร์ซี่ไซด์แต่กลับไปย้ายซบเอเวอร์ตันคู่ปรับของทัพหงแดงทำให้ทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมาดวลแข่งอีกครั้งในฐานะของทีมคู่ปรับร่วมเมืองหลังจากนั้นทั้งมิเกลและชาบีก็ยังคงได้เจอกันอีกหลายครั้งก่อนที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปตามทางของตัวเองแบบที่ความเป็นเพื่อนยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ตัดภาพมาที่ตัวของกรานิต ชาก้าหลังได้รับการขัดเกลาจากมิเกลอาร์เตตาทางชาบี อลอนโซก็ได้ใส่แนวคิดเพิ่มเติมให้กับนักเตะจนทำให้เขาจากที่กลายเป็นกองกลางเลือดเดือดกลับเหลือเพียงแค่การเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นคุมเกมเป็นหลักปล่อยให้หน้าที่เข้าสกัดเป็นของเอซิเกียล ปาลาซิออสหรือโรเบิร์ต อันดริชแทน ซึ่งณเวลานี้อย่างที่หลายคนทราบกันว่ากรานิต ชาก้าได้กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักที่ทำให้เบเออร์เลเวอร์คูเซนขยับขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้แถมเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทัพห้างขายยาก็ได้การันตีถาดแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกไปครองเป็นที่เรียบร้อย จากนักเตะกองกลางชื่อกระชอนที่เหลืองแดงปลิวว่อนมีอารมณ์ที่ค่อนข้างเดือดดาลจนเกือบทำให้ตัวเองต้องหมดอนาคตแต่โชคยังดีที่เขาได้รับโอกาสแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีกลับกลายเป็นว่าตอนนี้กรานิต ชาก้าคือนักเตะกองกลางที่สุขุมมากขึ้นก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถเพียงพอได้รับการสั่งสอนจากอดีตยอดกองกลางทั้งสองคนรวมถึงโค้ชก็ได้ส่งต่อของดีมีคุณภาพให้กับเพื่อนรักทำให้กรานิต ชาก้าได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับและตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้วสามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ